ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่เมืองสุขสยาม
เปิดงานแบบ happy จริงๆเลยค่ะสำหรับงาน Happy Indian Festival of Light สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองสุขสยาม iconsiam ชมการแสดงวัฒนธรรม indian หลากหลาย มีความสุขมากๆเลยค่ะ สามร้อยหกสิบห้า วันทำความดีไหว้พระขอพร วันนี้มดกับน้องปรียาได้รับเกียรติให้มาร่วมงาน Happy Indian Festival of Light สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นที่เมืองสุขสยาม iconsiam มีการจัดซุ้มเทวาลัย พระแม่ลักษมีปางไอศวรยลักษมีเทวี ปางแห่งความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง โดยอาจารย์น้ำแข็งวุฒิเจ้าของแวชนุเดวีเทวาลัย ให้ความกรุณาในการนำองค์พระลักษมี และองค์พระพิฆเนศเนื้อสำริดปัญจโลหะ ที่สร้างโดยศิลปินชื่อดังชาว indian สวามีมาลัย ศิลปะจากรัฐทมิฬนาดู ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่ามีมูลค่าหลักล้านกันเลยทีเดียว ใครอยากมาชมหรือมาขอพร พระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะคะ ต้องรีบหน่อยค่ะ หาโอกาสได้ยากเลยค่ะ ที่อาจารย์น้ำแข็งจะนำมาจัดแสดงเป็นพิเศษในงาน Happy Indian Festival of Light สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ ที่เมืองสุขสยาม iconsiam โดยวันที่ สิบห้า ตุลาคม เวลา สิบหกนาฬิกาได้จัดพิธีบูชาองค์พระพิฆเนศและองค์พระแม่ลักษมีเทวี โดยมีผู้เข้าร่วมงานร่วมใจกันแต่งชุด indian ใส่สาลีเข้ามาอย่างสวยงามค่ะ และพวกเราก็ร่วมพิธีกันหลายท่านเลยนะคะ วันนี้คุณบัญชา ฉันทดิลกผู้บริหารโครงการสุขสยาม ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยอาจารย์น้ำแข็งวูดดี้ ท่านก็พร้อมใจกันทำสมาธิขอพรแด่องค์พระพิฆเนศและองค์พระแม่ลักษมีเทวีค่ะ พิธีฮินดูในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์โซนาอนิเมส เจ้าอาวาสวัดโบสถ์ดูรกามัณฑิต ซอยท่าข้ามพระรามสอง มาทำพิธี ทุกท่านที่เข้าร่วมมีความสุขกันทุกคนเลยค่ะ พวกเรานะคะได้ถวายพวงมาลัย ผลไม้แด่พระแม่ลักษมีและองค์พระพิฆเนศ บางครั้งนะคะ ก็จะเรียกว่าพระแม่ลักษมีมาตา ซึ่งพระองค์ทรงเป็นเทวีที่สำคัญที่สุดองค์หนึ่งในศาสนาฮินดู ด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นเทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ การบูชาพระแม่ลักษมีจึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การขอพรเรื่องทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น แต่ยังเป็นความหมายที่ครอบคลุมถึงความมั่นคงในทุกๆด้านของชีวิต เทวีแห่งความมั่งคั่งและโชคลาภ ความรุ่งเรืองทางการเงิน พระแม่ลักษมีเป็นที่เคารพ นับถือในฐานะผู้ประทานโชคลาภความสำเร็จ ความมั่งคั่งทางวัตถุ การบูชาพระองค์จะช่วยให้ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง และได้รับโชคลาภที่คาดไม่ถึง การหาเลี้ยงชีพชอบอย่างซื่อสัตย์ แม้จะเป็นเทวีแห่งโชคลาภ แต่พระแม่ลักษมีสอนว่าความร่ำรวยที่แท้จริงต้องได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียร ความซื่อสัตย์และคุณธรรม เทวีแห่งความสุขในครอบครัวและความรัก คู่ครองของพระวิษณุ พระแม่ลักษมีเป็นพระชายาของพระวิษณุ เทพผู้ปกปักรักษาโลก ทั้งสองเป็นตัวแทนของคู่ครองที่สมบูรณ์แบบทั้งในเรื่องความรัก ความกลมเกลียว และความผาสุกในชีวิต การบูชาพระแม่จึงช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวและความรักให้มั่นคง เทวีแห่งความงาม ความบริสุทธิ์ และความดีงาม ความงามและสง่าราศี พระแม่ลักษมีเป็นสัญลักษณ์ของความงาม สง่าราศีและความบริสุทธิ์ การบูชาพระองค์จะช่วยเสริมเสน่ห์ ความมั่นใจในตัวเอง ความดีงามและการให้ พระแม่ลักษมีไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่ให้พรด้านวัตถุ แต่ยังปลูกฝังคุณธรรมเรื่องความเมตตา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และการแบ่งปันให้ผู้ที่บูชา ความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณ ความอุดมสมบูรณ์ทางใจ นอกเหนือจากความมั่งคั่งทางวัตถุแล้ว พระแม่ลักษมียังเป็นเทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์ทางจิตวิญญาณ การบูชาพระองค์จะช่วยให้มีสติปัญญา ความกระจ่างใสทางจิตใจ และเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ สัญลักษณ์ของพลังแห่งจักรวาล ตรีเทวี พระแม่ลักษมีเป็นหนึ่งในตรีเทวี เทวีสามองค์ที่สำคัญที่สุดในศาสนาฮินดู ร่วมกับพระแม่ปวารตี และพระแม่สุรัสวดี พลังของพระวิษณุ พระแม่ลักษมีเป็นศักติคือพลังของพระวิษณุ การบูชาพระองค์จึงเป็นวิธีหนึ่งที่จะเข้าถึงองค์พระวิษณุ การบูชาพระแม่ลักษมีมีความสำคัญอย่างลึกซึ้ง ทั้งในแง่ของความมั่งคั่งทางโลกและทางธรรม
पूजा निषेध।
การขอพรต่อพระองค์ไม่ใช่แค่ต้องการทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น แต่ยังเป็นการน้อมนำคุณธรรม ความดีงาม และความสงบสุขเข้ามาในชีวิต ดังคำสอนที่ว่าพระแม่ลักษมีจะประทานพรให้กับผู้ที่หมั่นทำความดีและบูชาด้วยความศรัทธาอย่างแท้จริง
लदेव विश्वां विचराचरस्य तमेश्वरे दे विचराचरस्य तमेश्वरी देव
ท่านพนมมือรับพรด้วยค่ะ
गणपते आशावेदुत्तरेता निपरन्त नमः हारा ครับทุกคนสำเร็จ
สักการะพระแม่ลักษมีและพระพิฆเนศได้สำเร็จลุล่วงแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ปรารถนาสิ่งใดหรือว่าขอพรอะไรไว้ ขอหาคู่กับพระแม่ลักษมีไว้ ท่านใดที่ยังไม่ได้เจิมแล้วประสงค์อยากจะเจิมเรียนเชิญที่ท่านถามได้เลยค่ะ Please give a very big round of applause to our amazing performance of traditional
สาม ร้อยหกสิบห้า วันทำความดีไหว้พระขอพร
Indian.
วันนี้นะคะมดก็รู้สึกปลื้มปิติใจมากค่ะ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านมาก ๆ เลยนะคะขอบพระคุณทุกท่าน
แล้วก็ได้ชมศิลปวัฒนธรรมไทยอินเดียค่ะ ที่แสดงได้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็ได้แต่งชุดสาลีสวยๆค่ะ มดก็เป็นผู้หนึ่งนะคะที่มีความชื่นชอบนะคะ ในการแต่งกายแบบอินเดียอยู่แล้วค่ะ ที่มดได้แต่งตัวสวยๆในวันนี้ค่ะ ขอบคุณน้องปรียานะคะ ที่มาใส่สาลีให้พี่มดด้วยค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะให้น้องปรียานะคะ ไปแต่งตัวนะคะ สไตล์อินเดียที่ถูกต้องนะคะ ในการที่ใส่แต่งในการใส่ผ้าสาลีต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ แล้วก็ชุดสาลีสวยๆนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ร้าน ซี เอ็ม เอฟ Fashion นะคะ ผู้ให้การสนับสนุนชุดนี้ที่มดใส่ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ